สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการใช้เตาขนมถังทองแบบท่อขด ฉบับครัวหนูกะต๋องทำเองครับ จะมีวิธีการใช้งานอย่างไร มาดูกันเลยครับ เริ่มจาก เปิดแก๊สและติดเตาไฟด้วยปืนยิงแก๊สครับ หลังจากนั้นรอประมาณ 10-15 นาที เตาจะร้อนทันทีครับ ต่อไปมาดูวิธีการผสมแป้งเพื่อที่จะทดสอบการหยอดครับ ตักแป้ง 1 กระบวยพูนๆครับ 2. ตักน้ำเชื่อม 1 กระบวย เทใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นนำผงฟูใส่ลงไป 1 ช้อนครับ ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปั่นแป้งเพื่อให้แป้งนั้นขึ้นฟูครับ ก่อนจะหยอดทดสอบให้นำน้ำมันเช็ดลงที่เตาเพื่อทดสอบความร้อนและให้แป้งนั้นร่อนง่ายขึ้นครับ ตั้งใจฟังเสียงกระทะถูกกับแป้งจะมีเสียงฟู่ขึ้นมา นี่คือจะทำให้แป้งฟูขึ้นมากเลยครับ
โอ้ดีจัง
หลังจากหยอดเสร็จแล้วให้เราจับเวลาดูนะครับ ว่ากี่นาทีแป้งของเรานั้นจึงจะสุก เมื่อแป้งสุกแล้วสังเกตที่ความสวยงามและความเนียนที่ตัวแป้งนะครับ จะสุกทั่วถึงกันทั้งหมด หากเตาไหนไม่ร้อน เราสามารถที่จะปรับเตาไฟได้ทีละหัว เพื่อที่จะปรับให้เตานั้นร้อนได้เท่ากันทั้งหมดครับ เตาขนมถังทองแบบท่อขดของเรานั้นจะให้ความร้อนได้เร็วและสุกไว สามารถปรับไฟได้ทุกหัว สามารถที่จะปรับให้แป้งนั้นสุกตามความต้องการของลูกค้าได้ ร้อนเร็วทันใจสุกไวแน่นอน เตาขนมถังทองแบบท่อขดครัวหนูกะต๋องครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ